เอาละฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับและแน่นอนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
The Star 7มาแล้วนะเราก็เรียกว่า
เอา
เฮ้ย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 
อะไร
ใช่สิ
แน่นอนนะคนที่รอคอยกันมานานนะคือน้องริทกับน้องเซนว่าเมื่อไหร่จะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองในที่สุดก็ออกมาแล้วอัลบั้มริทแอนด์เซน
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เอาละต้องถามก่อนว่าอยู่ดีๆเขามาทำไมเขามาจับคู่ฮะจับคู่กันฮะ
อืม
ถามเซนนะถามเซนอย่ายุ่งนะฮะ
ครับใช่ไหมครับ
ถามเซนเซนตอบ
ก็เหมือนกับว่าเขาอยากได้เห็นคือปกติเราทำดูโอเนี่ยต้องทำ character ที่เหมือนกันออกมาตลอดเราก็เลยอยากได้อะไรที่แปลกใหม่ เราก็เลยเอา character ที่มันแตกต่างกันเนี่ยให้มาลงตัวในอัลบั้มนี้ให้ได้
อ่ะแล้วไงอยู่ดีมาจับคู่กันได้ไงฮะ
เป็นสีสันครับ
ครับก็เหมือนที่เซนพูดครับ
ครับ ริทช่วยคิดอย่างอื่นด้วยก็ได้
ก็เขาทำเป็นความแตกต่างที่ลงตัวครับ
ตอนแรกฉันเพิ่งคุยกับพี่ชอตเสร็จแล้วมาไปหาแกเนี่ยเขามีคอนเสิร์ต EDJ on stage ฉันเสนอชื่อแกไป เขาตัดทิ้งไปแล้ว
ยังพูดเล่น
อ่ะต่อ
ไม่
อ่ะคือยังไง
ไม่แล้วคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้มันเป็นยังไงครับดินฮะ
อ๋อครับ
ก็
<laughs>
คอนเซปต์คอนเซปต์คอนเซปต์
คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
คอนเซ็ปต์ก็คืออย่างที่ว่าคือเป็นความแตกต่างที่ลงตัวครับเหมือนกับว่าเอา
ครับ
character ที่ต่างกันนะครับหรือว่า
อืม
อะไรต่างๆที่ต่างกันคือลิกับเซนเนี่ยจะแบบต่างกันเกือบทุกเรื่องเลย
อืม
ไม่ว่าจะ
ครับ
ใช่
เป็นการแต่งตัวการกิน
การ
ทุกอย่าง
ท่านอนอะไรมัน
มันไม่เหมือนกันอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ท่านอนมันไปเกี่ยวอะไรกับออกเทป
แล้วลิศ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เอ้าก็อยากบอกไงครับว่าเหมือนกันทุกเรื่องเออไม่เหมือนกันทุกเรื่อง
ไม่เหมือนกันทุกเรื่อง
แล้วไม่รู้เนี่ยเขานอนท่าไหน
ครับ เอ้าเคยนอนด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันเออ
เอ อ ตะแคง
แม
ตะแคงอะไรนะตะแคงซ้ายยกเข่าขวา
่
ต้องถามอย่างนี้ว่าจากวันที่มาประกวด the star เป็นไอ้บ้านนอกอะนะฮะวันแรกๆที่มาเป็น
ครับ อ๋อตอนนี้เป็นในเมืองแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นในเมืองแล้วเป็นศิลปินแล้วเป็นซุปตาร์แล้ว
อืม
อืม อืม
ไปทำก็ท้องรู้สึกไงบ้างอ่ะ
ไม่ใช่
นักร้องรอเรือ
หลานคนเดียวอ่ะพี่เลี้ยงได้ ไปเอามาให้พี่เลี้ยงเดี๋ยวลูกหลานลูกลิศคนเดียวเนี่ยพี่เลี้ยงได้
อ่ะใครท้องว่าอะไรเนี่ย
โอ้ยเยอะกว่าเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่มีท้องลูกมีแต่ท้องเสียนะ ของเรานะ
เอางี้กลับมาก่อนตั้งแต่วันแรกที่มาประกวดเดอะสตาร์จนถึงวันเนี้ยวันที่คุณมีอัลบั้ม คือความฝันของคุณคือมีอัลบั้มถูกต้องไหมฮะชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเริ่มจากริทก่อนลูก
ใช่ครับ เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างใช่ไหมครับก็ตามจริงก็ไม่เปลี่ยนมากนะครับก็คือเราก็ เป็นเราเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวเองเหมือนเดิมก็เป็นคนยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ครับแล้วก็
ครับ
อืม
แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงที่ว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม
เราต้อง ทำงานรับผิดชอบต่อเวลาตื่นนอนอะไรเงี้ยหรือว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่จะว่าทำงานแต่ละวันออกมาให้ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ในวันหนึ่งสำหรับเซนก่อนเดี๋ยวเขาจะถามว่าวันวันทำอะไร
ครับ
เออ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะในเรื่องของการ
จากสถานภาพของครอบครัว
ใช่ครับในเรื่องของสถานภาพของครอบครัวเรื่องของตัวเรา
ตอนนี้พ่อแม่ตัวที่หนูส่งเงินให้พ่อแม่ป่ะ
ใช่ครับผมส่งครับก็คือตอนนี้พ่ออยู่ที่นนท์แล้ว
ส่งเป็นเดือน
อืม
อ๋อเหรอคือแม่พ่อทำงานแล้ว
ใช่ ยังทำอยู่ครับแต่ว่าก็คือแบบคือคุยกับทางโรงงานครับว่าแบบให้แบบคือเวลาอะไรเงี้ยก็คือขอเวลาตรงนี้เรียนตรงนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ยครับคุยกับเขา
ครับ อ่า อืม
ก็คือเขาก็ไม่ชอบอยู่กับคือเราก็พยายามบอกเขาแล้วแต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่า ยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ยครับคือเขาไม่อยากอยู่นิ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างในโดยส่วนตัวหนึ่งสถานภาพดีขึ้น
เออ
ใช่ครับ
การเงินในครอบครัวพอที่จะมีเงิน support ครอบครัวได้มากขึ้น
ใช่สามารถทำนู่นทำนี่ได้เหมือนที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องของความเป็นตัวเองก็ยังเหมือนเดิมตลอดเวลาแต่ว่าเราคงหนักขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราต้องรับผิดชอบต้องทำเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเห็นว่าทำงานหนักขึ้นอย่างเงี้ยครับแบ่งเวลาในการเรียนยังไงเออเพราะว่าหลายๆคนนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฮะ
ก็อย่างเซนก็คือตอนแรกเรียนเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็พอติด the star เนี่ยก็เลยย้ายมาเรียนที่ธุรกิจบัณฑิต
ตอนนี้
ก็
อืม
ย้ายไปแล้ว
ใช่ครับผมย้ายมาเรียนปีหนึ่งตอนนี้จะขึ้นปีสองแล้ว
อ๋อ ครับอืม
ก็ คือเราก็ต้องบริหารงานให้มันดีๆครับ
ครับผม
เพราะเวลาเรียนก็ต้องรีบไปเรียนอะไรเงี้ยถ้าบางงานที่สามารถคุยกันได้ก็ขอไปเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อก็แบ่งเวลา
แล้วนี่แหละฮะแล้วนี่แหละฮะ
ครับ
คุณฤทธิ์เออเรียนยังไง
ไอ้นี่มันไม่ต้องไอ้นี่มันฉลาดมาก
เป็นหมอ
ลูกชายฉันรู้
มาก
อ่า
มันสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยแต่ตอนที่จะลองไปสอบแม่งที่โหลยังไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก่อนมันเป็นดารามันสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ
เอาเหรอโอ้โหสุดยอด
มันสอบภาษาอังกฤษอ่ะอันดับหนึ่งของประเทศ
เก่งมาก
TOEFL สอบได้ไหม
ไม่ได้สอบครับ
ยังไม่ได้สอบ
IELTS เคยสอบป่ะ
ไม่เคยสอบ
แล้วไปสอบอะไรอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษอันดับ
ครับ
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
หนึ่งอันนี้ไม่เคยไปเรียนเมืองนอกมาก่อนเลย
ไม่เคยครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
แต่ทุกวันนี้เราเอาข้อสอบมาสิป.3
<laughs>
ยังสอบตกเลย อาถามจริงเกี่ยวกับฤทธิ์เลยจริงๆแล้วอย่างเซนเนี่ยโอเคเขาอาจจะแบบว่าพื้นฐานครอบครัวเขาอาจจะแบบมีอาถามจริงนะ
อ่า
คืออาจจะไม่ดี
อ่า
มาอยู่ในวงการบันเทิงปุ๊บก็
ครับ
ครับ
มีเงิน support ส่วนฤทธิ์เนี่ยครอบครัวค่อนข้างมี
อืม
ครับ
อยู่แล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างสำหรับตัวหนู
เอ๊ะ ก็เหมือนเดิมไงครับก็ตอบไปแล้วไม่ใช่
ก็รู้หมายถึงว่าทำอะไรเป้าหมายชีวิตคืออะไรบ้าง
ครับ อ๋อ เออ นะครับอย่างของเซนอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเป้าหมายคือแบบว่าซื้อบ้านอะไรใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ใช่
ให้ครอบครัวให้พ่อแม่ใช่ไหมครับ
อ่า
ของริทก็คือไม่ ได้หวังแบบว่าซื้อบ้านหรือว่าซื้ออะไรในตอนนี้คือ ของริทคือบ้านก็เพิ่งสร้างหลังใหม่ไปใช่ไหมครับที่ร้อยเอ็ดครับสร้างไปก่อนคือติดเดอะสตาร์ปุ๊บแล้วบ้านเพิ่งเสร็จพอดี
ที่ไหนที่ไหน
อืม
ใช่แล้วก็เลยว่าเออเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรก็ไม่ได้ว่า อยากได้ต้องการอะไรเงี้ยก็มีแค่ว่าเออเราก็จะเงินที่หาได้ก็เก็บไว้เป็นทุนเอาไว้แบบว่าในอนาคตเผื่อเราแบบว่า
งกด้วย งกมากค่าหวยกู600ยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
งง จริงไหมเนี่ย
ติดเงินกูเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เอาให้พูดไปล่ะพี่มดดำพี่มดดำโทรมาริทเนี่ยมีหวยมาเลขแม่นมากคนนี้บอกแม่นมากอะไรเงี้ยถูกแน่นอนซื้อไปเลย
600มันยังไม่จ่ายกูเลยเนี่ย
ซื้อไปเลยอะไรนะ1,200หารสองกันคนละ600
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บโอเคพี่มดดำถ้าเกิดพี่มดดำบอกว่าแม่นเลยก็เชื่อพี่มดดำเพราะว่าพี่มดดำน่าเชื่อถือมากบอกว่า
เออ
เอาเลยเอาเลย600เอาด้วยว่าจะรวยไงได้หลายแสนไง
นั่งคิดกันใหญ่แกฉันนอนไม่หลับกับมันอิลิทถ้าสมมติเราถูกอย่าง 600 บาทละ
เออ
นี่คือแบบตีกันหมดแล้วใช่ป่ะ
500เรา คือแบบเสร็จปุ๊บนะแกเดี๋ยวเราเคลียร์คิวไปมึง
หลายแสนเลย
เออ
เอาแม่งไปฮ่องกงเลยช้อปปิ้งให้หมดเลยโอ้
เออหลายแสนเลย
เออ
โหแม่งบ่าย 3 โมงไอริทโดนหวยแจกเรียบร้อย
ก็บอกว่าอย่าคิดไปก่อน
ไอ้ มีการคิดอย่างนี้ด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมึงเอาไอ้เก๋ไปด้วยเพราะไอ้เก๋หุ้นด้วยไอ้เก๋ PR
เออ
เออใช่ใช่
เออ
เอาไอ้เก๋มาหุ้นด้วยไอ้หวยเราต้องถูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ให้หมดเลย
โดนกิน
โดนกินเรียบเลย
จนวันนี้มันจะไม่จ่ายกูเลย600กูไม่จ่ายแม่บ้านที่ตึกกันนะนึกออกอ่ะถามอย่างนี้โดยส่วนตัวริทมันก็มีข่าวว่าเนื่องจากคุณเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนเก่งเอาตรงๆอันนี้เข้าเรื่องหาเอามีสาระหน่อยเป็นเด็กที่เรียนเก่งแล้วก็ค่อนข้างจะมีเด็กวินัย
เออ เออเออ ครับครับ อ่ะครับ ครับ
เขาบอกตอนนี้หลายๆคนจะเสียดายการเรียนของคุณ
อ่าใช่ครับ
โดยเฉพาะเขาบอกว่าพ่อแม่ของคุณเนี่ย จะมารับกลับไปอยู่ที่อีสานไม่อยากให้อยู่ดาราแล้วจริงป่ะ
อืม ครับก็คือพ่อแม่ของริทก็คือไม่ได้ตามจริงเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าปิดกั้นอะไรริทตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเรื่องการเรียนหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ริททำไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วเพราะว่าแต่ว่าตรงนี้คือเราสอบติดหมอนะครับมันก็คือเป็นความฝันของพ่อแม่นะครับแล้วก็เป็นความฝันของเราแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นอนาคตที่มั่นคงแล้วก็ที่ดีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือทางบ้านก็คือไม่อยากให้เสียตรงนี้ไปแต่ก็สำหรับไอ้โอกาสตรงนี้นะครับคือการได้มาอยู่ตรงนี้ที่เราเป็นอยู่มันก็เหมือนกับว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือมันก็แต่ว่าเขาแค่มองแค่ว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันไม่มั่นคงแค่นั้นเอง
เขาอยากไปเรียนหมอ
เขาก็คือเหมือนกับว่าเออก็อยากให้เรียนหมอไปด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้ง
อย่างบางคนดาราบางคนเอาอย่างนี้ดาราบางคนแบบกลับมาปุ๊บก็จะเรียนนิเทศ
คือ
อ่าครับ
นึกออกป่ะเรียนนิเทศทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนจากหมอมาเรียนเป็นนิเทศมันจะได้ตรงกับสายงานที่เราทำอยู่
ก็อย่างที่ว่าก็คือหลายๆคนก็คิดเหมือนกับพี่มดดำว่าเสียดายสิ่งที่
พ่อไม่ให้ สมอง
ให้เขาให้มาอะไรเงี้ยเออว่าแบบว่า มันอุตส่าห์มัน
เดี๋ยวมันโง่เนาะ
อุตส่าห์พอเรียนได้แล้วก็อยากให้แบบ
สอบได้ทั้งทีหมอสอบยากจะตายอะไรเงี้ย
เอออุตส่าห์สอบได้ก็เลย ก็เรียนเธออะไรเงี้ย
แล้วทุกวันที่ถามจริงๆเถอะ
ครับ
เอาจริงๆฮะรู้จักกับน้องมาคือตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาพักสักเท่าไหร่ คือมันมีงานต่อเนื่องมาโดยตลอดแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนล่ะทั้งสองคนเลยไอ้อย่างเซนยังโอนในกรุงเทพยังพอไปได้บ้างใช่ไหมลูกแต่อย่างริทอะตอนนี้มันยังโอนมาไม่ได้
ใช่ครับ
อ๋อของลิศก็คืออ่ะก็คือตามแผนคือจะโอนพยายามโอนให้ได้ก็คือกำลังคุยอยู่ก็ใกล้ใกล้ถึงขั้นตอนของการสรุปแล้วก็รอสรุป100%ก่อนถึงจะบอกกับทุกๆคนเพราะว่าก็อย่างที่ว่าคือหลายๆคนก็คือเป็นห่วงของเราเรื่องนี้เราไม่อยากแบบว่าบอกไปปุ๊บเดี๋ยวก็ โอ้ไม่ได้เสียใจกันอีกหรือว่าบอกไปแล้วแบบว่าเออเดี๋ยวมีการโยกย้ายอะไรอีกก็ไม่อยากยังไม่อยากพูดไปก่อนใช่ไหมครับลิศก็เลยว่าเออรอมัน100%ก่อนถ้าเกิดย้ายได้ก็คือบอกว่าย้ายได้ถ้าเกิดย้ายไม่ได้ก็บอกว่าย้ายไม่ได้
กับอีสาน เดี๋ยวเอาจูเนียร์มาแทนแล้ว
อืม โอ้
นั่นไง
โอ้โห นี่ป้ายไฟเขาเต็มไปหมดเลยนะฮะ ริทสุดหล่อเด็กพี่ริท
ถ้าจริงๆจะเอาตรงๆเลยฮะว่าจริงๆแล้วก็คือยังไงก็แบนจะต้องกลับไปเรียนทุกคนเป็นห่วงหมดเรื่องการเรียนของคุณ
โอ้โห
ใช่คือยังไงก็คือต้องมีเรื่องของการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่ว่า เป็นที่ไหนค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเรายังสรุปไม่ได้แล้วก็ยังไม่อยากจะบอกออกไปว่าเป็นที่ไหน
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ คือพอมีการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของ งานตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะต้องทำน้อยลงแต่ว่ายังมีผลงานให้ติดตามกันเรื่อยอยู่แล้วไม่หายไป
อืม
ครับ
แน่นอนครับใช่ครับ
สมมุติว่าถ้าริทเนี่ยโตไปแล้วไม่ได้เป็นนักร้องแล้วจะไปเป็นหมอให้เห็นไหม
โอ้กูไม่รักษานะหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาไม่อาจจะไม่ได้ไปผ่าตัดให้คุณเขาอาจจะแบบไปหมอดูแล
หมอเก่งหมอเก่ง
เออ
ฉันรักษากับหมอเก่ง
แม่ โอ้ยอยากพูดจังเลยวิลิตอยากมากเลยอยากให้เก่งตรวจภายในให้กู แล้วโทรมา
confirm ว่าเรื่องจริงแน่นอน
เรื่องจริงครับโทรมา
นี่มันเป็นพ่อสื่อ
เสียงแบบกระสับกระส่ายด้วยนะแบบ
ไม่
โอ้โห
ฉันไปเจอหมอเก่งไอ้ฤทธิ์ กูไม่ไหวแล้วกูอยาก จริงๆแล้วโทรปลุกมันตอน4 ทุ่มมันจะหลับมันก็งวงเงียไอ้ฤทธิ์ตื่นก่อนทำไมพี่มดดำโทรมามึงต้องกูอยากกินหมอเก่งมาก
เออ โอ้โห
ด้วยความที่มันเป็นเด็กที่แบบว่าโอเคตอบสนองความต้องการของพี่ มึงเป็นพ่อสื่อที่เลวมาก เช้ามาพี่เก่งพี่มดดำอยากกินพี่เก่ง และหมอเก่งเจอกูก็หลบหลบซ่อนๆกลัวกูกินมากจนถึงวันนี้ที่บอกว่ามันเป็นพ่อสื่อที่อุบาท
โอ้โห เขาเป็นคนตรงไงมีอะไรก็พูดอย่างนั้น
มันมือสิ พอแล้วหยุดงดการเป็นพ่อสื่อแล้วเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าจะลิจีบสาวหนูนงหนูนานะฮะ
อ่า
อะไร
แต่ก่อนจะไปจีบหนูนา ไปเฝ้าเขาตรงขอบเวทีไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรกลบไปลบไป ไปจีบเขาถึงขอบเวทีไปเชียร์เขาถึงขอบเวทีพี่เบิร์ดจริงป่ะฮะ
ไม่คือเราตั้งใจจะไปดูพี่เบิร์ดอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วทำไมพอหนูนามาริสเฮ้ยหนูนา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับเซน
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็มันไปจีบผู้หญิงผู้หญิงยังทิ้งมันเลย
ไม่ใช่เอาความจริงคือลิศไปดูพี่เบิร์ดลิศไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือ guest ของ
อ๋อ
guest ของพี่เบิร์ด
เกสมาเกรส
เอาถามจริงคุณปลื้มเขาไหมคุณปลื้มเขาไหม
ครับก็ปลื้มครับ แต่ก็ไม่ใช่คือเราก็ไม่รู้ไงว่าใครเป็น guest บ้าง
เออ
เราก็เห็นเอ้ยเห็นเสียงเขาออกมาแล้วรู้แล้วว่าเป็นเสียงเขาแต่ว่าอยู่ไหนแล้วก็มองเห็นเอ้ยอยู่ข้างๆเรานี่เองอะไรก็เอ้ยอะไรอย่างงี้
อ่า
ไปจีบไอ้นักร้องเกาหลีไง มันชื่ออะไรนะไอ้นักร้องเกาหลี
เฮ้ยอะไรก็ดูเราชื่นชมผลงานเขาเฉยๆ
อ่า
โอ้จีบไปแล้วทำเป็นหรือเปล่า
หรือว่าคุณจะสอนให้
ก็ไม่ใช่ professional เหมือนพี่มดดำนี่ครับ
อ่า
น้องพี่อะนะ
เดี๋ยวจะให้แฉนะว่ามีคนไหนบ้าง
เลด
กูเป็นมิตรกับมันเพราะมันเป็นคนเดียวที่รู้ความลับกูเยอะ เพราะว่าเวลาที่แบบเครียดๆปุ๊บเครียดๆปุ๊บ ทำอะไรไม่ถูกกูก็โทรหามันเอาละครับเดี๋ยวเราใครไปสอบฮะ4 โมง ออกไปซ้อมโอเคฮะเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับอัลบั้มชุดนี้เดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอมาให้เปิดไหม
ซ้อมครับ
ดูครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนฮะ